ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยผมอยู่พวกเรา Team Frigid นะครับผมสำหรับครั้งนี้เป็น show match นะฮะคู่ระหว่างทางฝั่งซ้ายนะฮะจะเป็นรอยัลพาดินสายอ่าของผสมของใหม่นะครับผมซังชูริการ์ดบวกกับเจเวลไนท์นะครับผมส่วนทางฝั่งขวานะครับผมก็จะเป็นริงโจ๊กเกอร์นะครับผมก็มีของใหม่อย่างของ สตาร์เวเดอร์ นะครับผมก็มาดูกันใครเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้นะครับผมทางฝั่งของลิงโจ๊กเกอร์จะได้ฝ่ายบุกก่อนนั่นเอง นะครับผมแล้วคู่ให้คำบรรยายฮะผมฟรีจิตฟูริดีครับผม
แล้วก็ผมฟิจิตเซรินนะครับ
ครับผมก็ มาดูกันฮะตอนนี้ก็ ไปก่อนไปหลังเรียบร้อยฮะ แลกมือกันสามฮะ เตรียมพร้อมเริ่มเกม และโจนหนึ่งจากทางฝั่งลิงโจ๊กเกอร์ครับผม และไหลมาครับผม โจนหนึ่งใบจากตัวเริ่มฮะ skill นะครับผม นำมือหนึ่งใบมาล็อกฮะและจั่วการ์ดหนึ่งใบ ที่มาล็อกเป็นวามาเนนฮะ unlock จั่วหนึ่งผ่านเถอะเลยฮะ
ก็ turn ของฝั่งระยอดนะครับ ride เป็นตัวเปิดห้าหาเกรดสามนะครับผม ก็ได้สับ deck เล่นไปหนึ่งรอบนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับได้บวกห้าพัน อย่างนี้หมื่นห้าไม่มิดนะครับผม มันก็จะลง ไม่ลงนะครับ แล้วก็จับ van บิดเลยตีที่ vanguard ครับ แล้วก็เช็ค critical trigger นะครับผมสอง damage จัดไปครับผม ผ่าน turn เลยครับ
โดนจุกๆไปนะครับผมเข้า turn ทางฝั่งลิโจ๊กเกอร์ฮะ ไหลเกรดสองมาเป็นกัสโทราครับผม นี่นี่โครงนี่ ไหลวามาเนนขึ้นมาแล้วลงกัสโทรามาหนึ่งใบฮะ แล้วจะบิดกัสโทราเรียกาดโจมตีแต่ยังก่อนฮะเอาวามาเนนตีฮะนี่ลืมเอาเคาน์เตอร์ออกเล็กน้อยฮะขออภัยครับผม วามาเนนหวดเลยฮะแปดพัน และไม่ต่อนะผม ยังเข้าอยู่ฮะแล้ว vanguard หัวโจมตีฮะหนึ่งหมื่นครับผม นี่ติดนิดนึงฮะ drive check มา draw trigger ฮะโยนพลังให้กับ rear guard ฮะ และจั่วการ์ดหนึ่งใบ ตก dam มาฮะยังไม่ต่อครับผม skill vanguard ฮะ counter blast หนึ่งครับผม เอามือหนึ่งใบมาล็อกฮะจั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วกัสโทราเลนซ้ายฮะขวดออกสองหมื่นได้มาเป็น critical trigger แล้วผ่านเธอเลยฮะ
เรียกได้ว่าบุกแน่นๆเลยนะครับ ทางฝั่งลิงโจ๊กเกอร์ซัดมาสามเลน แล้วก็ทางฝั่งรอยอนนะครับ ride เป็นเกรดสองจีเวลไนท์นะครับผม ไปแค่นี้เลยนะครับผมตีไปที่ rear guard ฝั่งขวานะครับเออไม่ครับผมยังก่อนบิดใส่ van เลยครับผม ไม่มี trigger นะครับ เหงาเลยผ่าน turn ครับ
ครับเข้า turn ทางฝั่งของลิงโจ๊กเกอร์ฮะ ทางฝั่งของ รอยัลพาลาดินนี่ไม่ลง rear guard มาเลยฮะ และ ride มาครับผมคิออสเบเกอร์ดากอนนะฮะ ไม่มี gift นะครับผม จะเอามือคว้านี่ไม่ได้นะฮะ รอขโมยอย่างเดียว แล้ว vanguard หวดโจมตีเลยฮะ สองหมื่นหนึ่งพันฮะ ได้เช็คมา no trigger และ critical trigger ฮะ ขีให้ van ฮะ และพลังให้วามาเนนครับผม damage check มา draw trigger ครับผม อือหือ คราวนี้ไม่เข้าสักเลนฮะ และเอากัสโทราตีแต่ตีไม่เข้าครับผม ชูนิ้วโป้งโชว์เลยฮะไม่เข้าฮะ แล้วลากวอลโคมาล็อกฮะ จั่วหนึ่งครับผม และผ่านเธอเลยฮะ
เรียกได้ว่าถ้าเกิดไม่ตก trigger ก็น่าจะไม่ได้ชูนิ้วโป้งแล้วนะครับผม ก็น่าจะหนักเลย
น่าชูนิ้วกลางฮะ
อ๋อ <laughs> ride ครับผมจีเวลไนท์นะครับจีเวลไนท์ไม่ใช่นะครับผม Sanctuary Guard Dragon นะครับผม เห็น ride เป็นจีเวลไนท์ก็เพลินๆนะครับผมบวกหมื่นที่ vanguard จาก skill น้องเกรดสองนะครับ skill ของเกรดหนึ่งครับ counter blast หนึ่งลากมือหนึ่งใบแล้วก็จั่วครับผมแล้วก็ลงอีกใบหนึ่งครับ ก็ซ้ำ skill ครับผม ไปจั่วอีกหนึ่งใบครับผม อ่า skill นะครับ counter blast หนึ่ง ออกเกรดสองนะครับผม ลงมาบนสนาม
นี่เหมือนจะมึนนะฮะ
ไม่น่าใช่นะครับผม <laughs> เหมือนจะมึนเล็กน้อยนะครับ
แล้วเหมือนเกรดหนึ่งนี่ต้องเปิดด้วยไหมฮะ
ใช่ครับจริงๆเกรดหนึ่งต้องเปิดครับเปิดเจ็ดแต่ว่าน้องน่าจะ misplay นะครับผม ครับผมแล้วก็สับกันเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ skill ของวิงสตันนะครับผม counter blast หนึ่ง ดูการ์ดเจ็ดใบบนกองนะครับแล้วก็หาเกรดหนึ่งไม่เกินหนึ่งใบจากแล้วก็ลง rear นะครับผมแล้วก็สับกองการ์ด ก็เบียดเลยครับผมเพราะว่ามันแรงกว่า แล้วก็ skill vanguard นะครับปรับคีย์ตัวเองนะครับเนื่องจากอีกฝั่งเป็นเกรดสามแล้ว แล้วก็น่าจะพร้อมแล้วนะครับ ครับผม อย่าลืมบวกสามพันอ๋อถูกแล้วครับ แล้วก็ ไปเลยครับผม skill ของเกรดหนึ่งนะครับ เบซาน หงาย dam นะครับ ก็เนเราก็ได้บวกหมื่นนะครับผม ไม่มี trigger นะครับ โล่งๆเลย แล้วก็ skill ของ Sanctuary Guard นะครับ counter blast หนึ่ง rest rear guard นะครับ เกรดหนึ่งสามใบ แล้วก็ดิสมือหนึ่งใบนะครับ เฮ้ย rest rest ดิ
ยังฮะยัง ยังยังไม่
ยัง
rest อีกมันจนมันกาดแล้วเนี่ยเออ
ยัง <laughs> ยังยังไม่ rest อีก นะครับผมเช็ค heal นะครับ ได้ heal นะครับผม เพราะว่า damage นำ ส่งพลังให้ด้านขวานะครับ แล้วก็บอร์ดนะครับผม แล้วก็คิดอยู่นะครับว่าเอาฝั่งไหนไปก่อนดี นี่คำนวณ นานซะด้วย ฝั่งซ้ายไปนะครับวิงสตันตีไปที่ vanguard ครับผม แล้วก็ตามด้วยฝั่งขวาครับ คุณแบ็คฮูดปล่อยมาเลยครับ แล้วก็ผ่าน turn เลยครับผม
ครับเข้า turn ทางฝั่งคุณแบ็คคูดฮะเรียกว่าปล่อยมาจอดที่ห้า dam เลยครับผม แล้วจังหวะนี้มี rear เต็มบอร์ดฮะ และ ride มาครับผม จะหยิบกิฟฮะหยิบไม่ได้ฮะไม่มีครับผมต้องรอคาโมอย่างเดียวฮะ ผม แล้วกด skill เลยฮะครอสเบเกอร์ดากอนฮะ counter blast หนึ่งฮะ แจก gift ครับผม แล้วเลือกล็อกฮะ เลือกล็อกหลัง van เลยฮะแบบนี้ skill ของ Vanguard อีกฝั่งฮะ น่าจะใช้ไม่ได้แล้วฮะกลายเป็น van วานิลาฮะ
ปิดผนึกนะครับผม
ครับผม แล้วขวดโจมตีเลยฮะวอลโคครับผม สามหมื่นแปดฮะ ปล่อยมา no trigger ฮะล็อกตัวเองเชียร์หนึ่งหมื่น ให้กัสโทราเลยครับผม ตัว Vanguard ก็ได้บวกหมื่นด้วยฮะ เอาละฮะ แล้วขวดโจมตีฮะ สามหมื่นหกพันฮะ ได้การมาเป็น heal กับ critical จังหวะนี้ก็เป็น สองได้แล้วฮะ อืมสี่หมื่นแปดพันนะครับผม สองได้ฮะ ได้เช็คมา no trigger ครับผม และยัง no trigger ฮะ สม่ำเสมอดีจริงๆฮะ <laughs> ไม่มี trigger เลยฮะ คุณแม่คุณฮะ กัสโทราหวดโจมตีต่อฮะสองหมื่นครับผม ขอเพียงหนึ่งหมื่นเท่านั้นฮะ ได้การ์ดมาครับผม และ counter blast หนึ่ง skill จากกัสโทราฮะ ลากมือหนึ่งใบมาล็อกฮะ ลากพิสิกมาเดนป๊อปลงมาแล้วโจนหนึ่งครับผม แล้วผ่าน turn เลยฮะ
ก็ turn ทางฝั่งหัวหน้าหน่วยสามนะครับ จะทำยังไงครับผม เพราะว่า rest หลังไม่ได้แล้วนะครับ ไม่ครบสามแล้วก็ ride ใหม่เลยครับผมเป็นแอชเล่นะครับอ้าวเปลี่ยนท่าเล่นนะครับผมหัวหน้าหน่วยสามบอกแล้วผมแคร์ไหมโดนล็อกหลัง ไม่แคร์นะครับ ก็ไปกันต่อ ก็ลงเจ็ดหนึ่ง Jewel Knight มานะครับ skill counter blast หนึ่งเก็บ normal unit ครับผม ก็ soul charge นะครับ บวก Jewel Knight หนึ่งตัวห้าพันนะครับผม บวกให้ตัวเองนะครับ skill ของตัวเปิดห้าหาสามนะครับ บวกห้าพันจาก skill ที่บอกว่า dam มืดนะครับผม ก็ไปก่อนเลยครับเลนซ้าย เบาๆครับผม แต่ว่าเบาแค่ไหนก็ต้องการนะครับห้า dam แล้วตามด้วยฝั่งขวาเลยครับผมสองหมื่นห้านะครับ vanguard โจมตีแล้วครับผมติดหนักเลยนะครับห้า dam แล้วด้วย โอเคครับ ไม่อ้ามี trigger นะครับ ให้ด้านหลังนะครับผม เพราะว่าตั้งอยู่เลนเดียว skill ของแอชเล่นะครับ soul สองเรียก Jewel Knight ออกมาสองใบนะครับ เกียรดสองต่ำกว่า
คุณแบ็คคูดใจดีฮะวางคีย์ให้ด้วยฮะ ไม่รู้วางทำไมเหมือนกัน
นะครับผม <laughs> จริงๆแอชเล่จะได้หนึ่งตัวนะครับ แต่ถ้าเกิดอยู่ช่อง van ก็จะได้สองตัว ก็กลายเป็นว่าปั๊ม wave ตีกันไปครับผม ทางฝั่งคุณแบงค์ฮวนอาจจะต้องเครียดนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าห้า dam แล้ว อากาศไม่ดีน่าจะหลับนะครับผมฟาดที่ van เลยครับ skill ครับ เก็บ normal สองใบนะครับผม บวกห้าพันทางฝั่งคุณแบ็คฮูดการ์ดนะครับผม soul charge หนึ่งใบนะครับ ทางฝั่งซ้ายตามไปติดๆครับผม แต่เลนนี้จะแรงนิดนึงเพราะว่าได้ trigger นะครับ จากตัว boost skill เหมือนเดิมครับผม เก็บ normal สองใบบวกห้าพัน soul charge ครับผม เลยไหมน่าจะกาดได้นะครับเมื่อกี้ผมเห็นมือคุณแบ็คฮูดอยู่ ว่า ครับผมมือมือต้องแตกหน่อยตานี้ ผมเรียกได้ว่าหัวหน้าหน่วยสามก็พลิกแพลงสถานการณ์ดีนะครับผม ผ่านเธอเลยครับ
ก็ รอดมาได้ฮะคุณแบ็คฮูด อ่ะก่อนผ่าน turn ฮะ skill ของ ตัว Vanguard ฮะเห็น unlock ครับผม soul blast ฮะ retire แล้วก็ ขโมย force หน่อยฮะยื่นให้ไม่เอาด้วยครับผมไม่รับน้ำใจคน คนอย่างนี้ฮะ <laughs> ไม่รู้จะด่าอะไรนะครับผม เข้า turn จั่วครับผม แล้ว ยังไงดีกด skill ของ Vanguard เลยฮะ เขาจะ blast หนึ่งครับผม แจก gift แล้วก็เลือกล็อกหลังครับผม และ skill พี่สิงห์พันเดอร์ป๊อปฮะ ทำการ unlock retire แล้วก็ไป unlock ตัวที่อยู่ด้านหน้าแทนฮะ และโจนหนึ่งฮะแล้วคราวนี้ Vanguard ฮะเห็น unlock ฮะ ขโมยมาอีกครับผม เรียกได้ว่าเสกมาสี่ force เลยฮะ turn นี้บุกแรงๆฮะ แล้ว call มาฮะเกรดสอง Star Vader ครับผม มานะฮะสำหรับ ไวเซกชันฮะ เซอร์คอเรียมนะครับผม ได้ปรับ critical พื้นฐานของ Vanguard ฮะ รอบนี้ก็บุกอย่างรุนแรงครับผมคุณแบล็คฮูดฮะ แล้วหวดเลยฮะเลนวอลโคเรเด้ฮะ สี่หมื่นแปดครับผม แล้วหัวหน้าหน่วยสาม take มาไปยืนอยู่ที่ห้า dam นะฮะ วอลโคล็อกตัวเองเชียร์หมื่นหนึ่งครับผม โยนให้เลนข้างเลยฮะออกสี่หมื่นตึงๆแล้ว Vanguard หัวโจมตีฮะ สี่หมื่นหกพันนะผม สองคีฮะ แต่เหมือนเหมือนจะมี พี จี ฮะ แต่เหมือนทำคิดครับผม เหมือนจะกาดสด แล้วแล้ว แล้วแล้วปา พี จี คิดทำไมฮะ <laughs> วันนี้ได้เช็คมาครับผม โยน ได้แรกบอร์ดฮะได้สอง critical ฮะโยนพลังให้ข้างครับผม นี่เขา หลอกล่อผมสุดๆเลยฮะแล้ว ห้าหมื่นสองคีฮะแต่ว่าคนหน้าโดยสามถือคิวไว้สองใบฮะ กาดมาเลยห้าหมื่นสามแล้วผ่านเธอเลยครับผม
โอ้โหคุณแบ็คฮูดสายหัวเลยครับทางนี้ฟังทางฝั่งหัวหน้าหน่วยสามก็ไล่เปลี่ยนท่าครับผม ถ้าล็อกหน้าผมผมก็เล่นหลังถ้าล็อกหลังผมก็เล่นหน้า เรียกได้ว่ามีไหวพริบกันทีเดียวครับ แต่เกรดหนึ่งจะพอไหมอันนี้อีกเรื่องนะครับผมนี่ไงตัวหาเกรดหนึ่ง ปุ๊บเปิดเจอไหมครับผมเปิดเจ็ดใบ เอียเอีย เฮ้ยโอ้โหไม่เจอนะครับผมแต่ผมไม่รู้ว่าจะพอไหมพอที่จะเล่นท่าของแซงการ์ดไหม อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่ามือเหลือแค่นั้น อ๋อไม่มีนะครับโอ้เกือบเกือบหล่อแล้วเกือบได้เปลี่ยนท่าแล้วแต่เหมือนน้องจะลืม skill ของตัวเกรดหนึ่งนะครับผมเพราะว่า ต้องแบบเปิด หาเกรดสามหรือไม่ก็เกรดสองนะครับ skill เป็นเมื่อลงสนามนะครับผม บวกไม่ลืมนะครับผมหงาย dam โอเคครับก็ไปกันเท่านี้เลยครับผม โอ้โหคีพลังให้ค่าครับผม โอ้โห ผมว่ากาดไม่พอนะช็อตเนี้ย มันเยอะไปหน่อยนะครับผม ซัดเลย แบ็คฮูดฮิลก็ไม่รู้หมดหรือยังครับใช้การ์ดไปแล้วเยอะด้วย
แรงอยู่ฮะสี่หมื่นแปดสองทีฮะ
ไม่ไม่น่าไหวนะครับดูจากมือ
แล้วปัด
วัดฮิลก็คง
แล้วปัดใส่ด้วยผมแล้วโอ้โห
อี
เรียบร้อยฮะจบเกมกันไปครับผู้ชนะเป็นฝ่ายของ Royal Paladin นะครับผมโอเคครับก็จบกันไปแล้วครับผมสำหรับ show match ในครั้งนี้นะครับผมคุณเซรินคิดเห็นยังไงครับระหว่าง match up ของการนำตัวของ Sanctuary Guard มาผสมกับ Jewel Knight ในคลิปนี้ครับผม
ผมคิดว่าอ่ามันเป็นการ ปรับเปลี่ยนสถานการณ์ที่ดีนะครับเพราะว่าแซงการ์ดจะเล่นแถวหลังส่วนจีเวลไนท์จะเล่นแถวหน้าถ้าเกิดแบบโดนสักทางหนึ่งอ่ะเราจะเปลี่ยนท่าได้ครับผม ก็ด้วยความที่ว่า อ่า บุกแบบเต็มรูปแบบของแซงการ์ดจะต้องใช้แถวหลังสามใบนะครับผมแต่ว่าเกิดโดนล็อกก็ก็ต้องเปลี่ยนตามสถานการณ์นะครับแต่ว่าทางฝั่งคุณหัวหน้าหน่วยสามก็อาจจะลืมกดเทคเกียรติหนึ่งไปสองรอบนะครับผมเท่าที่ผมแบบดูดู ก็ misplay ไปสองครั้งนะครับเพราะว่าเกียร์หนึ่งต้องบอกว่า เป็นเมื่อลงสนามนะครับผมเทคจะเกิดเลยบังคับเกิดนะครับไม่ใช่เลือก ตามนั้นเลยครับผม ทางฝั่งคุณฟูริดีคิดว่าไงครับ
คิดว่าอาจจะเป็น match up ที่อาจจะโหดร้ายกับคุณแบล็คฮูดสักนิดนึงนะครับผมเจอ หัวหน้าหน่วยสามนี่เล่นหลายท่าฮะ ร้อยแปดท่าห้านาทีหลับเลยฮะเรียกได้ว่าล็อกล็อกหลังก็เปลี่ยนไปเล่นเจเวลไนท์ฮะพอล็อกหน้าก็ มาเล่นตัวของแซงฮะเรียกได้ว่าเหนื่อยกันพอสมควรนะครับผม นี่ขนาดว่าตอนสุดท้ายมานี่ ถึงแม้ล็อกล็อกหน้าครับผมแต่ว่า พอจะเล่นท่า Sanctuary Guard เนี่ยดันไม่มีเกรดหนึ่งพอเนี่ยขนาดแค่นั้นยังคางเหลืองฮะผมบอกเลยว่าถ้าเกรดหนึ่งพอนี่ตัวม่วงแน่นอนนะฮะผมสำหรับคุณแบ็คคูด นะฮะ ก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีนะครับผมได้เห็นการ flex การเปลี่ยนท่านะครับผมของทางฝั่งรอยัลพาลาดินนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับท่านใดฮะอยากติดต่อสอบถามอะไรนะครับผมใน Discord ของเราฮะรวมตัว fighter นะครับผมจากหลากหลายที่ไว้นะครับผมก็สามารถเข้าไปคุยกันได้ที่ทาง Discord ของเราได้เลยนะครับผมและสุดท้ายนี้ขอขอบคุณอ่าท่อน้ำเลี้ยงของเราทุกคนนะครับผมทุกท่านนะฮะที่เป็น Membership ของเรานะครับผมก็ต้องขอกราบขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมเร็วๆนี้เดี๋ยว Subscribe เราจะครบนะครับผม หกพัน แล้วเดี๋ยวจะมีแจกของกันนะครับผมสำหรับครั้งนี้พวกเราขอลาไปก่อนเจอกันหน้ากราบสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สำหรับใครที่อยากติดตามงานแข่ง Cardfight Vanguard format ภาษาไทย สามารถติดตามพวกเราได้ที่เพจ Team Frigid
โดยทางเราจะมี replay การแข่งขันประจำสัปดาห์ vlog งานใหญ่ประจำปี decklist และข้อมูลของ Cardfight Vanguard ภาษาไทย และขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของพวกเรา TSK Game หากว่าท่านใดอยากลองทำเกมเป็นของตัวเอง
หรืออยากได้คำปรึกษาในการสร้างเกม
ก็สามารถติดต่อที่หน้าเพจ TSK Game ตามลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปได้เลยครับเพราะคุณเองก็สามารถเป็นเจ้าของเกมได้ในราคาหลักพัน
เพราะคุณเองก็สามารถเป็นเจ้าของเกมได้ในราคาหลักพัน